สวัสดีพี่น้องเจอกันช่วงวันหยุดนะฮะวันนี้กลินไปปาร์ตี้มาไปกินอาหารฝรั่งมาเลี่ยนมากเลยพี่น้องเหยไปกินไปอาหารฝรั่งมาเลี่ยนมากเลยนึกอยากกินยำมุนเส้นนะอยากกินยำมุนเส้นกลินได้เตรียมเครื่องไว้นะฮะก็มีฮอทดอกมีกุ้งมีปลาหมึกนะฮะก็มีหอมมีอะไรเหมือนเดิมนะฮะก็คือเครื่องยำมุนเส้นนะน้ำเชื่อมมะงมะนาวเือปเปรี้ยวเผ็ดพริกกลินใส่เยอะมากเลยกลินขลกเรียบร้อยแล้วมาทำกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นน้ําเชื่อมนะฮะก่อนใส่น้ํายําลงไปเลยนะฮะมะน,นาวน้ําเชื่อมใส่ไปเลยพร้อมกันเลยมะน,นาวนี้ทําท่าทางจะมีลูกเออลูกจะเหมือนจะมีน้ํา แต่กับไม่มีน้ำเอางงอ่ะแต่ก็ใช่ได้อยู่ปรุงน้ำยำเลยพี่น้องออก3รสนะฮะ4รส5รสนู่นแหละวันนี้อยากเนื้อ,อยากกินเปรี้ยวีปเปรี้ยวเผ็ดๆรสด,ดีนะพี่น้อง ดีใส่ไปหน่อยชูรสนะฮะโอ้ยช้อนอยู่ทั้งในอ่าอนิดหนึ่งอ่าก็ซอสปรุงรสพี่น้องน้ำปลา ชิมรสดูก่อนนะฮะหวานอีกนิดหนึ่งไม่เปรี้ยวพี่น้องกลิต่ต้องหั่นมะนาวอีกแล้วมะนาวมันไม่ค่อยมีน้ำไม่น่าหรอกมันถึงได้นาำมันไม่ค่อยมีน้ำ อืมลูกนี้โอเคอเป็นบางลูกหรือว่าเราชอบกินเปรี้ยวก็ไม่รู้นะชิมเท่านั้นมันก็ไม่ไม่เปรี้ยวอืมอเทแล้วปลายอีกนิดผ่านเปรี้ยวเผ็ดได้ใจ ก็จากนั้นเราก็จะมาใส่พวกปลาหมึกนะฮะกุ้งแล้วก็อันนี้เลยนะฮะไอฮอทด,ดอกนะครับแล้วก็ยำไอ,อบุ้นเส้นนะฮะบุ้นเส้นนี่กลิ่งเ,เยอะมากเลยก็แบ่งให้ลุงไปทำสุก,กี้ให้ลุงด้วย ยิ่งยำก็ไม่มีอะไรพี่น้องเถอยแค่เราเราชิมเอาตามรสเพราะว่าของพวกยำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันพี่น้องบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่กินเปรี้ยวบางคนก็กินเผ็ดบางคนก็ไม่กินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันนะฮะผักที่เหลือใส่หมดเลยนะฮะกลิ่นใส่ผักเยอะมากวันนี้นี่ผักทุกอย่างใส่ลงไป ใส่ผักเยอะแทบจะไม่ต้องแก้มผักเลยมั้งเนี้ยอุย้ยสีสันนะ่ากินหอมฉุยเลยแค่นี้นะพี่น้องไม่ใมีอะไรมากมายรับยำเนี่ยก็เราชิมรสชาติน้ำยำไปเรียบร้อยแล้วทีนี้อาา่าฮะ เสร็จแล้วก็ใส่จานเลยนี่กระดิงงก็จะไปนั่งกินแล้วนะฮะอ่ฮะก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกระิ่งขอตั้งกล้องไปนั่งกินก่อนนะครับ ตักใส่จานแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่ซีฟู้ดใส่ฮอทดอกนะฮะไปนั่งกินด้วยกันเลยครับเอาละพี่น้องยำเสร็จแล้วก็มานั่งกินกันนะครับมานั่งกินกันนิดหนึ่ง อยากมากเลยพี่น้องเหยไปงานเรื่องเรื่องคือไปงานอาปาร์ตี้คริสต์มาสที่นิวคาสเซิลมาที่ในเมืองมาแต่มันก็มีอาหารฝรั่งนะกินอาหารมื่อกลางวันนี้เลี่ยนๆกินมุ่นกินนี่เป็นทั้งชิดทั้งอะไรก็อาหารฝรั่งอนะ่ะนาะมันก็มีทั้งพวกนั้นมันก็เลยกลิ่นขึ้นไส้อ่ะมาถึงบ้านนึกอยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆจัดยำซะหน่อยดิยืมสะใจจริงๆ องนี้ก่อนเปลี่ยนทั้งเพจเพื่อทำสุกี้ให้ลุงวันนี้ไม่ให้ลุงเข้ากล้องแกไม่อยากเข้าแกแกไม่ได้เปลี่ยนเสือ้อผ้าอร่อยก็บอกว่าแกไม่ได้สั์ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าทำสุกี้ อืมจ่ายวันหยุดพี่น้องอเอ้ยมันทำไมสัน้นไม่รู้ไม่เข้าใจไอเราพอวันหยุดเราแป๊บเดียวพอตื่นนอนขึ้นมามีเวลาทํานู่นทํานี่แป๊บเดียวมันก็เดี๋ยวมันก็มืดแล้วอะ่ะพรุ่งนี้ก็จะไปดีไปทํางานอีกแล้ววันหยุดมันไวความรู้สึกเนาะคนเราเนาะแต่ก่อนไม่ได้ทํางานก็ถามหาแต่จะไปทํางาน ตอนนี้ทำทางานแล้วขี้เกียดถามมาแต่วันหยุดอีกแล้วเอาไม่ปล่อยก็อยากได้เงินลืมกินยำแล้วจะไม่กินข้าวแล้วนะฮะไม่กินข้าวเย็นแล้ว

ก็ยังขอตัวนั่งกินต่อก็ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กันเลยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย